สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ช็อกพระเอกดังหลุดละคร พระเอกดังหลุดคิวแสดง อยู่ๆชาวเน็ตก็ยกให้ละครแซ่บๆอย่างเพลิงกินรี ที่กำลังเตรียมออกอากาศช่อง 7 ขึ้นชื่อว่าละครป่วน สงสัยว่าจะพับโปรเจกต์หรือไม่อย่างไร หลังจากที่นักแสดงหนุ่มพระเอกชื่อดังที่ร่วมแสดงด้วยอย่างแบงค์อาทิตย์ ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ออกมาตอบแฟนๆ ผ่านช่อง YouTube ว่าตนเองไม่ได้แสดงแล้ว งานนี้แฟนละครต่างจับตามองกันเกลียวว่าจะได้ไปต่อหรือพับโครงการกลับบ้านไปเลย ขณะก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเปิดโผเหล่าทีมนักแสดงมากฝีมือ ระดับตำนานมาร่วมงานเพียบอาทิ นางเอกตลอดกาลกบสุวนันท์หวนคืนจอร่วมกับทางช่อง 7 HD ประกบคู่กับพระเอกคู่ขวัญหนุ่มศรราม จนเป็นที่สนใจจากแฟนๆ หลังจากที่ชาวเน็ตได้เฝ้ารอติดตามการเปิดกล้องถ่ายทำละครเรื่องนี้ และมีข่าวว่าต้องชะลอการถ่ายทำเพราะสถานการณ์โควิด -19 และมีแฟนๆ เข้าไปถามพระเอกดังแบงค์อาทิตย์ว่าละครเรื่องเพลิงกินรีนั้นจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ ก็มีข้อมูลจากชาวเน็ตที่พูดคุยกันว่าแบงค์อาทิตย์ตอบผ่านช่อง YouTube ว่าไม่ได้เล่นละครเรื่องดังกล่าวแล้ว เห็นแบงค์ตอบแฟนคลับในช่อง YouTube ตัวเองว่าเพลิงกินรีไม่ได้เล่นแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพับโปรเจกต์เรื่องนี้หรือเปลี่ยนตัว จนละคร ปีหลังจากเปิดโผตอนแรกฮือฮามาก ออกข่าวแทบทุกสำนัก จนตอนนี้ยังไม่เปิดกล้อง ภาพ fitting ก็ยังไม่เห็น คงต้องชะลอไปก่อนแล้วแหละ หรือจะพับโครงการไปเลยก็ได้ แต่ช่องช่วยออกมาชี้แจงอะไรหน่อยก็ดี หรือจะหาละครเรื่องใหม่ให้แบงก์ก็ได้ไม่มีงานมาเป็นปีแล้วสำหรับละครเรื่องเพลิงกินรีนั้นตามข้อมูลก่อนหน้านี้จะได้นางเอกตลอดกาลกบสุวนันท์ประกบคู่กับพระเอกคู่ขวัญหนุ่มศรราม พร้อมทีมนักแสดงอาทิฟุกเกริกพล แบงค์อาทิตย์ พระพายรมิดา โมอามีนา คลาวเดียจักรพันธ์ จอยชนทิชา ร่วมสร้างสีสันและเชื่อเฉือนกันในเรื่องด้วย โดยละครเรื่องดังกล่าวเป็นบทประพันธ์ของกฤษณาอโศกศิลป์เตรียมสร้างโดยค่ายดาราวิดีโอสำหรับเรื่องข่าวลือที่พูดถึงกันนั้นไม่ว่าจะเป็นการพับโปรเจกต์ การเปลี่ยนตัวนักแสดงต่างๆ ก็ต้องรอให้ทางผู้ผลิต หรือผู้เกี่ยวข้องออกมาตอบอย่างชัดเจนจากปากอีกครั้งว่าจะเป็นอย่างไร เพราะเหล่าแฟนๆที่สนับสนุนดาราศิลปิน ก็ตั้งตารอชมผลงานอย่างเต็มที่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ